ขอเชิญร่วมงานพิธีไหว้ครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองกราบขอพรองค์สมเด็จโตพรหมรังสีณ วัดเจริญสุขหมู่ที่หนึ่งตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันพุธที่ ยี่สิบหก และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำและวันขึ้นแปดค่ำเดือนหก มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน
ปริตวานะเมตตา
เริ่มงานวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ งานในภาคกลางคืน
เอ๊ะฮัชชาแสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกตลกหัวล้านฟันไม่เหลือคณะเจือลูกจอ
ตอนนี้ เราอยู่กันที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ ในวัด
เอออยู่ในวัด
แล้วเราจะกินกินที่ไหน
ก็ต้องกินในวัดสิ
อ่ะ ก็เราก็กิน ในวัด
เอ๊ะมึงร้องยังไงวะ
อ่ะก็ฟังสิแล้วเราจะนอนนอนกันที่ไหน
ถามมาได้
เราก็นอน ในวัด
เออ
ปะทะภาพยนตร์จอยักษ์จากทีมงานศรัทธาภาพยนตร์ร่วมสนุกกับตักไข่การกุศลลุ้นรับของรางวัลมากมายวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเวลา เจ็ดนาฬิกาทำพิธีบวงสรวงเวลา สิบนาฬิกาพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทำพิธีครอบเศียรขอเชิญศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันงานในภาคกลางวันขอเชิญชมการแข่งขันเปตองเปิดรับสมัครเวลา เจ็ดนาฬิกาติดต่อคุณแก้วโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เริ่มแข่งขันเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีชมลิเกในภาคกลางวันชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกตลกหัวล้านฟันไม่เหลือคณะเจือลูกจอพร้อมตักไข่การกุศลลุ้นรับของรางวัลมากมายตลอดทั้งวันงานในภาคกลางคืนชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกตลกหัวล้านฟันไม่เหลือคณะเจือลูกจอปะทะภาพยนตร์จอยักษ์จากทีมงานศรัทธาภาพยนตร์ร่วมสนุกกับตักไข่การกุศลลุ้นรับของรางวัลมากมายเปิดจองร้านค้าในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามได้ที่คุณบันเทิงโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หก สาม หก สาม หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ ติดต่อเจ้าภาพโรงทานสอบถามได้ที่คุณสุรีโทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง และที่คุณเน่โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง สี่ และที่ผู้ใหญ่เปิ้ลโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สาม ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูกิติโสภากรเจ้าอาวาสวัดเจริญสุขโทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ห้า สอง สอง หก เก้า อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันพุธที่ ยี่สิบหก และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญร่วมงานพิธีไหว้ครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองกราบขอพรองค์สมเด็จโตพรหมรังสีณวัดเจริญสุขหมู่ที่หนึ่งตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท
ทำบุญกันบ้าง ว่างๆก็ไปทำบุญ รู้ตัวไหมเล่าคุณ เราอยู่ไม่ถึงร้อยปี อย่ามัวสร้างเวรคิดชิงเด่นชิง ดี ถ้ายุ่งยากเต็มที่ เข้าวัดเพื่อตัดปัญหา ใครดีดีตอบใครเขาชอบเขาชังเราไม่ต้อง ไปฟังเสียงนกเสียงกา ทำบุญบ่อยๆเขาก็คอยนินทาว่าทำบุญเอาหน้า ใครจะว่าช่างใคร จริงอย่างเขาว่ามันก็น่าของเรา ทำบุญทุกคราวก็ต้องเอาหน้าไป ทำบุญเอาหน้า จะเอามาทำไม หน้าเก่ามีใช้หน้าใหม่ผมไม่ เอา หน้าแบนหน้ากลม หน้าผมหน้าคุณ หน้าคน